สนับสนุนโดยช็อปสินค้าดิวตี้ฟรีได้ง่ายๆที่ King Power Application ประกันสุขภาพ Help Me ใครมีเราพร้อม Help SCB Protect คุ้มถูกใจไทยพาณิชย์รับรอง Luxury Reimagine นิยามบทใหม่ของความหรูเหนือระดับ ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
นักร้องตอนนี้ได้รับผลกระทบโควิดมากๆงานที่เหลือบ้างไหมพี่มนต์สิทธิ์
อืม
งานพี่ก็ส่วนมากพี่ก็มีอยู่นะงานพี่ก็มีส่วนมากจะไปถ่ายรายการเป็นรีวิวสินค้าลง
ฮะ
Facebook รีวิวสินค้าทั่วไปมี
แต่งานโชว์เนี่ยไม่เหลือเลย
แต่งานโชว์ไม่มีเลยไม่มีงานโชว์เลย cancel ตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษามาแล้ว
เออ
cancel มาโอ้โหไม่ต้องจะพูดถึงเลยถ้าเป็นเงินนะเป็นล้าน2 ล้านแล้วล่ะ
อืมให้กำลังใจตัวเองยังไงอะค่ะ
ให้กำลังใจตัวเองก็คือหนึ่งเราพยายามทำตัวให้สบายๆอย่าไปซีเรียสเรื่องที่บางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ
ครับ
ฉันก็เจอแบบนี้เธอก็เจอแบบนี้จงทำใจเถอะอย่าไปว่าให้ใครรักษาตัวสุขภาพตัวเองให้ดีที่สุดนะครับแฟนเพลงที่รักทุกๆท่าน้
เออ อืม โอ เดี๋ยวก่อนแปลกใจอะทำไมตอนช่วงให้กำลังใจอาจารย์ยิ่งศักดิ์ลงองค์เหรอคะ
ลง จริตจะก้านออกทันที
มันจะออกทันทีไงถ้า
คุณพี่
มันจะออกอย่างนี้ทันทีท่านผู้ชม ไม่อยากจะพูดกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้ง
เธอฉันถามเธอจริงๆเนี่ยอยู่มาเนี่ยงานเงินก็ไม่มี
ว่า
โอ๊ยก็
เอาเงินที่ไหนมาทำมาหากินยะ
ไปจับคู่กันแล้วก็ไปก๊อปปี้โชว์คู่กัน
ฮะ หล่อนน่ะ ซื้อหวยวันๆเนี่ยมันมีเงินเนี่ยเลี้ยงดูครอบครัวได้หรือยะหรือว่าหล่อนติดการพนัน พี่มีคนเมาส์นะว่างานก็ไม่มีซื้อลอตเตอรี่แต่ละเดือนมันจะพอมีพอกินเหรอพี่ติดการพนันหรือเปล่า
มีคนพูดเยอะมีคนพูดเยอะพูดถึงว่าเราอยากจะซื้อน้อยซื้อมากก็อยู่กับตัวเราอย่าให้เดือดร้อนกระเป๋าตัวเองอย่าให้เดือดร้อนครอบครัว
จริง
แล้ว
เอามาลุ้นเอามาลุ้น
ไหมถ้ามันจะถูกเนี่ยนะใบเดียวก็ถูกนะพี่มนต์สิทธิ์ไม่
เอ อ
ใช่
ต้องซื้อเป็นร้อยใบก็ได้
ใช่
จริงพี่บางทีมันก็ต้องทำมาหากินนะเป็นนักร้องลูกทุ่งจะมาซื้อหงซื้อหวยอะไรทุกงวดซิงเกิลใหม่เพลงใหม่อัลบั้มใหม่อะไรจะมีกับเขาบ้างไหม
ใช่ ก็ทำ มีอยู่ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้งวดนี้รวย ให้โชคหนุนบุญช่วย ขอให้รวยกันทุกคนขอให้รวยกันทุกคน
เออ
เห็นไหมเพลงยังต้องไปหวยเลย
ประมาณนั้น
ใช่
ก็นั่นแหละ
ก็ถ้าเกิดว่าโควิดซาอาจจะได้มีงานอีเวนต์งานคอนเสิร์ตให้ได้ชื่นอกชื่นใจของพี่มนต์สิทธิ์นะฮะแต่ตอนนี้แฟนๆเขาแบบเขาอยากคุยกับมนต์สิทธิ์เขาอยากแบบไลฟ์สดมีไหมมีโซเชียลมีเดียให้แฟนๆได้ทักทายบ้างหรือเปล่า
มี ก็อยากให้มิตรแฟนไปติดตามทางรายการทีวีทั่วไปอย่างวันนี้ก็มีโอกาสได้มาถ่ายรายการ
ฮะ ครับ
คุยยกบ้า
คุยยกบ้
ในการคุยยกบ้านของเราติดตามทาง
ฮะ
Facebook มนต์สิทธิ์คำสร้อยที่ใส่แว่นดำๆกรุณาอย่าไปตามของปลอมของปลอมนี่มีเยอะมาก
ของจริงต้องใส่
ตอบ
ใส่แว่น
แว่น
ใส่แว่นสีดำๆ
ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวของปลอมกำลังจะไปเปลี่ยนเป็นรูปใส่แว่น
แล้วคนก็จะยิ่งแยกไม่ออกไปกันใหญ่
ที่แน่ๆคือตอบแฟนเพลงทุกคอมเมนต์กรุณาตามมนต์สิทธิ์คำสร้อยตัวไทยนะมอม้านอนหนูต่อเต่าการันสอเสือสระอุตระตอตรงสระอีการัน
เออ
มนต์สิทธิ์คำสร้อย
คือถ้าใครเป็นแฟนของคุณมนต์สิทธิ์นะฮะจะรู้เลยว่าเป็นคนที่คุยแล้วสนุกมองโลกในแง่ดี
ปี
ใช่
เป็นคนบ่เครียดเนาะ
บ่เคยด่าผู้ใดในเฟซจะเถื่อเลยบ่เคยเห็นแต่คน
ทั่วลงปันไดเขาถามว่าจะเป็นตุ๊ดหรือเปล่าบอกก็บ่ด่าเขา
แต่อย่าใครถามมาว่าเป็นกระเทยบอกแมน <laughs> คนเรานะอย่าไปปฏิเสธเราบอกเขาไปเลยพี่มนต์สิทธิ์เป็นกระเทยเหรอใช่
ถ้าด่าสวนของปลอม
ถ้าด่าอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยของปลอมอย่าไปตาม
แต่ถ้าให้เลขอะของจริง
ของจริง
ของจริงยกลอตเตอรี่อย่างนี้ใช่เลย
พี่มนต์สิทธิ์เป็นคนที่ให้กำลังใจคนได้ดีมากนะช่วงท้ายๆเนี่ยอยากให้กำลังใจคือทุกวันนี้คนมันเครียดหมดเลย
ครับผมอยากจะให้ทุกคนก็พยายามอย่าออกนอกบ้านบ่อยอยากให้ทุกคนมีความสุขกับการอยู่ในกับครอบครัวของเราแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสโทรหาเพื่อนฝูงให้กำลังใจซึ่งกันและกันแค่นั้น
เนาะโอ้มาคุยกับพี่มนต์สิทธิ์2 สัปดาห์นั้นน่ารักมากเลยนะคือเป็นนักร้องลูกทุ่งอารมณ์ดีถึงวันนี้จะได้รับการสถาปนาขึ้นมาเป็นเจ้าพ่อ
ครับ พอน้ำสอง
น้ำสองน้ำสามอะไรนะแต่ว่าก็คือมองโลกในแง่ดีอันนี้สำคัญมากที่จะทำให้เราอะผ่านช่วงโควิดไปได้และอีกอันนึงเป็นอาวุธที่สำคัญมากออกจากบ้านหน้ากาก
ครับ ใช่ต้องมี
นี่เป็นหน้ากากคุยยกบ้าน
ขอบคุณมากเลยเนี่ย ยังไม่ให้หรอกแต่ว่าขอบคุณเขาก่อน
ขอบคุณไว้ก่อน
ขอบพระคุณพี่มนต์สิทธิ์เพราะว่า
ยังไม่ให้แต่ขอบคุณก่อน
กลัวเขาไม่ให้
อันเนี้ยคือปักโลโก้คุยยกบ้านโดยผู้ต้องขัง้ที่เรือนจำราชบุรีนะได้ช่วยสนับสนุน
กลัวเขาไม่ให้ไง ได เขาทำให้มาเนาะ
ผู้ต้องขังด้วยให้มีอาชีพให้มีรายได้เตรียมตัวไว้เมื่อกลับเข้ามาสู่โลกกว้าง
ขอบคุณมากมากเลย ขอบคุณมาก 3 ครั้งแล้วนี่จะให้
ขอบคุณนะ
ขอบคุณยังไม่ให้สักที
หรือยังเนี่ย
ให้พี่มนต์สิทธิ์แล้วกันไหมแล้วมีให้คุณผู้ชม
ครั้งที่ 4
ขอบคุณ
ด้วย
แล้วนะเนี่ย
ครับ
พิเศษสำหรับแฟนๆ รายการคุยยกบ้านเราก็มีมาแจกกันด้วยนะคะ 2 รางวัล ติดตามกติกากันได้ที่ Facebook Fanpage คุยยกบ้านค่ะ
อ้ายก็ขอให้มันหมาน
ขอบพระคุณค่ะ
จ้า
แห้งๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นมนต์สิทธิ์คำสร้อยอยู่ยั้งยืนยงในวงการไป50 ปี60ปี100ปี
คุยยกบ้าน สาธุ สา
จนว่าเฒ่าคุณเด้ออาย
โอ้ ยสาธุเด้อเนาะต้องขอบคุณร้านตำทองหล่อด้วยนะคะอยู่ที่เวลาหลังสวนนะคะให้เราเนี่ยได้มาพูดคุยกัน
ครับ
อร่อยมาก
รวมไปถึงเนี่ยได้เห็นอาหารอร่อยอร่อยอ้าวใครนะชอบอาหารสไตล์แบบเป็นอาหารอีสานนะรสชาติแซ่บนะพลาดไม่ได้เลย
อร่อยมาก
ต้องมาที่นี่เลย
นะคะต้องมาที่นี่เลยนะแล้วก็ต้องขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง True Move H ธนาคารออมสินมากกว่าธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน กัฟ
แล้วก็ต้องขอบคุณพี่คอนโดด้วยนะ
ขอบคุณครับ
ว้าวกันมันมาก
ม่วนคักอีหลี
ม่วน
สนุกหลาย
เนาะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะนะอ่ะวันอาทิตย์หน้าบ่ายโมงตรง
ครับ
เราจะไปคุยกับแขกรับเชิญท่านใดในคุยยกบ้านต้องติดตามกัน เดี๋ยววันนี้เราจะลากันด้วยเพลงอวยพรให้ทุกท่านได้ร่ำรวยกันนะคะพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าบ่ายโมงตรงกับรายการคุย
คุยยกบ้าน
ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้งวดนี้รวย
รวยรวย
ให้โชคหนุนช่วย
ช่วยช่วย
ขอให้รวยกันทุกคน ขอให้รวยกันทุกคน
ขอให้รวย
จ้า
รวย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 ขอบคุณครับอ้าย
สามารถชมเบื้องหลังความสนุก unseen ได้ใน YouTube Rainbow Media Channel หรือติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการ และอย่าลืมกด subscribe Rainbow Media Channel ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ อุ้ยสวัสดีค่ะ จะเห็นว่าพริกเยอะเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าเจ้าของแซ่บนะคะ
อมรินทีวี